พลิกโฉมฮาโลวีนกับเกมสยองขวัญฟรีจาก Epic Games Store ใครกำลังมองหาเกมที่จะทำให้หัวใจเต้นดังในช่วงฮาโลวีนนี้ Epic Games Store มีคำตอบสำหรับคุณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่รักเกมสไตล์สยองขวัญและผจญภัย พวกเขาได้ปล่อยเกม สอง เกมให้ดาวน์โหลดฟรีจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันสามร้อยห้าสิบเก้า นนับถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้ลองเล่นเกมคุณภาพโดยไม่ต้องจ่ายเงินเลย แต่นี่คือส่วนที่น่าตื่นเต้นเกมเหล่านี้ไม่ใช่แค่เกมธรรมดาแต่เป็นเกมที่จะทำให้คุณติดตามเรื่องราวและสำรวจโลกในเกมอย่างลึกซึ้ง พร้อมทั้งท้าทายความกล้าหาญของคุณมาดูรายละเอียดกันเลย Amnesia The Bunker เกมสยองขวัญจากผู้สร้าง SOMA และ Amnesia ที่จะพาคุณเข้าสู่บรรยากาศอันน่ากลัวของยุคสงคราม คุณจะเข้าสู่บทบาทของเฮนรีเคลเมนทหารฝรั่งเศส ที่ต้องเอาตัวรอดในบังเกอร์ที่เต็มไปด้วยความลับและอันตรายด้วยอาวุธเพียงปืนกระบอกเดียว และแสงไฟฉายคุณต้องพึ่งพาสมรรถภาพในการคอยพลิกแพลงสถานการณ์ craft ไอเทมและสำรวจทรัพยากรเพื่ออยู่รอดสิ่งที่น่าสนใจคือสิ่งของและเหตุการณ์ในเกมจะเกิดขึ้นแบบสุ่มทำให้การเล่นเกมทุกครั้งเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความน่ากลัวที่ไม่รู้ล่วงหน้าคุณพร้อมที่ น่าจะเผชิญหน้ากับความวุ่นวายในฝันร้ายนรกบนดินแห่งนี้หรือไม่ ดาวน์โหลดเล่นกันได้ที่ เอช ที ที พี เอส colon slash slash store dot epicgames dot com slash n us slash p slash niche ขีด the ขีด the ขีด bunker ขีด เก้า d ห้าเจ็ดเก้าเก้า เอช ที ที พี เอส colon slash slash store dot epicgames dot com slash ขีด us slash p slash niche ขีด the ขีด bunker ขีด เก้า d ห้าเจ็ดเก้าเก้า Samorost สาม หากคุณกำลังมองหาเกมที่เน้นสำรวจและไขปริศนา Samorost สาม อาจจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสม เกมนี้จะพาคุณไปพบกับเรื่องราวของคนแคระอวกาศผู้ใช้พลังของกลุ่มมหัศจรรย์ในการเดินทางข้ามจักรวาลคุณจะได้สำรวจโลกทั้งเก้าซึ่งแตกต่างกันอย่างมีเอกลักษณ์เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดอุปสรรคที่ท้าทาย และเซอร์ไพรส์ที่น่าตื่นเต้นเกมนี้เหมาะสำหรับผู้ที่รักบรรยากาศอบอุ่น และเต็มไปด้วยจินตนาการดาวน์โหลดเล่นกันได้ที่ เอช ที ที พี เอส colon slash slash store dot epicgames dot com slash ขีด us slash p slash samorost ขีด สาม ขีด ศูนย์ สี่ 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 แปด เก้า เอช ที ที พี เอส colon slash slash store dot epicgames dot com ens p samorost สาม ถึง ศูนย์ สี่ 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 แปด เก้า แต่นี่คือสิ่งที่น่าสงสัย ทำไม Epic Games ถึงตัดสินใจแจกเกมคุณภาพเหล่านี้ฟรี มีเป้าหมายลับๆหรือไม่ หรือเป็นแค่กลยุทธ์เพื่อดึงดูดผู้เล่นใหม่ อย่าลืมแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะ นอกจากนี้อย่าลืมตั้งค่า สอง Factor Activation เพื่อเพิ่มความปลอดภัย ให้กับบัญชีของคุณ และอย่าพลาดโปรโมชั่น ลดราคาเกมอื่น ๆ ที่ Epic Games Store Team System Thailand จะติดตามข่าวสารใหม่ ๆ และอัปเดตให้ทุกคนอย่างต่อเนื่อง ติดตามได้ที่ เอช ที ที พี เอส colon slash slash thisisgameland dot com slash เอช ที ที พี เอส colon slash slash thisisgameland dot com slash คุณคิดว่าเกมใดน่าสนใจมากกว่ากัน Amnesia The Bunker ที่เต็มไปด้วยความน่ากลัวหรือ Samorost สาม ที่เน้นสำรวจและไขปริศนา พูดคุยกันได้ในช่องคอมเมนต์เลย